ก็กล่าวสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็ขอผลนะครับวันนี้อยู่ในเกม Roblox เช่นเคยนะวันนี้เราก็อยู่ในที่มีชื่อว่า SCP Scanner นะครับนะวันนี้เราก็จะเอาชีวิตรอดใน SCP กันนะครับทุกคน เราจะเอาชีวิตรอดเนี่ยให้นานที่สุดนะคือกดนนะ แบบนี้ก็มันก็จะมีเลือดและก็ อาหารและก็อินดิจี้ด้วยนะ โอ้ คือมันจะเป็น SCP ตัวสีขาวๆนะ มันจำชื่อไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเรามองหน้ามันเนี่ยเข้ากับตายนะมันจะตามหาคุณมันจะตามล่าคุณคุณนะไอ้เจ้านี่ บอกเลยคุณอยู่ไกลขนาดไหนก็จะฆ่าคนเลยนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กระจุกกระจุกถึงไอ้ไอ้เฮมเบอร์เกอร์ไข่เนี่ย กินดิครับรออะไรอ่ะ แบบ มันจะไม่วีวีเลยนะ แต่ว่าถ้าวีวีเกิดไม่รู้มันจะมาหรือเปล่านะ โอ้โอ้ได้ยินเสียงอะไรวะ นั่นคือเสียงของมันอย่ามอง ได้ยินเสียงคนเสียงกินล่องมันมันจะฆ่าคนจะตามล่าคน แต่มันไปแล้ว
ตามใครไปวะ
อย่ามองหาม เออเอออย่า
ตามใครมา
ตามผมหรือเปล่า ตอนนี้ผมมีดูได้เลยนะ กินเลยจะรออะไรเหรอครับ ไม่บอกไม่ได้มีการคราฟของเลยนะเราสามารถคราฟอะไรได้มั้งเนี่ย ตัดบันไดไม้ ประตูสัตว์นะ ดอก ไม่ดอกรั้ว โอ้มีอะไรของเงินเยอะแยะเลยนะ เห็นด้วย โอ้โห ใครโดนฆ่าวันนั้นน่ะโอ้ มันก็มีเลเวลเลยนะถ้าคนเลเวลร้อยเนี่ยคุณจะสามารถ craft ของได้มั้งมันจะมีเห็นมันมีเลเวลด้วย แต่ว่าเลเวลนั้นจะ craft ได้นะตอนนี้ผมก็ยังเลเวลหนึ่งอยู่เลย ดูซิเลเวลหนึ่ง craft ได้แล้วมั้ง ไอ้ craft ได้เยอะแยะเลย มี pickaxe ด้วย pickaxe โอ้โอ้ใครมันมันวางนี่เนี่ยเอ้ย ซวยแล้วยังไม่ไม่รอกันเลยอะ ตรงนิ่งหนีกันนะ โอ้ ไปเพื่อนไปไป วีวีได้คนเกมสามารถวีวีได้
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นไง
เออโอเค
กูมาเลยกูมาเลย
อยู่บนเขาเอฟเฟลิสเลย
ใช่แล้ว ดูตรงนี้
นี่ป้ายคนนี้
ไฟมันสว่างมากอ่ะ
มันคือโต๊ะ เราจะมาแกงแคมป์กันนะ ในอย่างว่างๆเราก็มาตั้งแคมป์กันได้นะ เออ
มายังมายัง ไปไหนแล้ว
อ้าว
เฮ้ย
สว่างแล้วอ่ะมีเสียงไก่ร้องด้วย เอาละโอ้ยอย่าอย่า มานั่งตัวนะนั่งได้ด้วยคน ไหนนั่งได้ปะ นั่งไม่ได้อะเสียดายจังเลย เหมือนเออมันมันจะมีจุดร้านขายของเลยนะ โอ้ตอนเราเราชนะหนึ่งวันเนี่ยเราก็จะ เอ่อมีตังเพิ่มมาสิบอันนะก็จะมาซื้อของช้อปปิ้งกันได้ เปิดร้านแล้วก็เจอคุณลุงนะคุณลุงนี้เราจะช่วยอะไรคนได้บ้าง ช่วยได้ทุกอย่างเลยคุณลุง มีหินด้วยคุณ หินนี่ก็สามสิบโอ้ย มีเว้นตาด้วยคนเว้นตาดูความมืดนะช่วยสามารถ ดูได้ที่ นะสามารถช่วยให้คุณสามารถดูได้ที่ศูนย์เก้าหกน่าจะเป็น SCB นะ SCB ศูนย์เก้าหก อะไรเนี่ย
เฮ้ยเจอ
ที่จับปลาเอ้ยมีการตกปลาด้วย
นี่ เจอ
เจออะไรอ่ะ
มะพร้าว
มะพร้าวเฮ้ยมะพร้าวเดี๋ยว เขาขายมะพร้าวตรงนี้
ใครเอามาตั้ง
เออมันไม่มีมะพร้าวไงมีคอด้วยเอาทุบหน้าผีได้ป่ะคน ทุบได้เปล่าเนี่ย เหมือนว่าจะมีทรัพยากรธรรมชาติอยู่ด้วยคน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาจุดร้านขายของเรามานี่เหรอนี่นะไปไปไป เราจะเอารูปภาพอะไรไม่รู้เหมือนกันเอาไปก่อนเลยกัน ไปไปไปเรามา
สร้างสร้างตรงนี้อ่ะ
เราจะสร้างบ้านตรงไหนอ่ะคือเราสามารถสร้างบ้านนะแบบเราสามารถสร้างนานแบบมี SCP ก็ได้วะ เราจะเป็นหนูกันไหนดี
เออ
นั่นไงมีบ้านตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปยุ่งงานกัน
ตรงไหนตรงไหน
นี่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  ผมป่ามันข้างหลีไปเลยอ่ะ
บางเขน
เออบ้านใครเนี่ย
ไม่โลงศพด้วย อ๋อตู้เย็น
เออ
ทำไมไม่เอาเข้าบ้านอ่ะ
เออไม่เอาเข้าบ้านเฮ้ยมีถึงมันจะรู้แต่มันก็มีเฮเบอร์เกอร์ที่โคตรอร่อยไปเลย
ประตู
นี่มันโชว์ฟ้าเลยนะ
ทำไมมันเอาโซฟา
โชว์ฟ้าตรงนี้เนี่ย
เลยทำไมมันอยู่หน้าต่างอ่ะ
อ่ะไหนนี่หน้าต่างอ่ะ
โต๊ะ โต๊ะเออ
เฮ้ยฟิสิกส์
เขา มันทำยังไงของมัน
เออทำยังไงถึงมันตั้งเงินได้วะนะ มันถ้าเราตั้งนี่มันจะแบบไม่ตั้งไม่ได้มันต้องสีเขียว ถ้าตั้งไงมันนะ นี่ตั้งนี่ ลอยได้เลย เรามาจัดบ้านดีกว่านี่คือบ้านใหม่ของผมแล้วคุณ เอาล่ะ
จัดบ้านจัดบ้านให้ให้เขาหน่อย
นี่จัดบ้าน รูปภาพตรงนี้
เจ้าของเขามาแล้วเนอะอยู่ข้างนอก
เราจะคล้องเหรอ
ถือขวานอันเบลเลอร์มันเลย
โอ้ยเจ้าของโอ้ยมีเลยอ่ะถือมีดเลยครับแล้วนะ
โอ้ ย
อย่ามาจิ้มผมเลย
เลื่อยอันเติมเลยโอ้ดาบ
โคตรเยอะ
โหดมาก
นี่มีเต็มร่าง มันถ้าเราถ้าเราแบบทำอะไรเขาไม่ดีเขาฟันเราตายเลยนะ มันประตูนี่นะอ๋อมันที่นอนนี่นะ มันโต๊ะนี่นะงุ่นมันที่นอน เฮ้ยนี่ประตูปะ นี่มันตู้เย็นนี่นะไก่ตู้เย็นมาอยู่ตรงนี้นะ เออ แล้วต่อคือเรานี่มาบังนะทุกคน นี่
ใครจะมืดยังมันมันเข้าได้ไหม เอส ซี พี
<laughs> มันเข้าได้นะ แต่ว่าจะไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าเราเห็นมันมันก็มาแหละมันจะฆ่าเราแน่นอน เออตังไอเดียเอาตังนี่กัน หนังแล้วกินได้ด้วยไงเนี่ย คือตัวเย็นในฝันเลย นี่นั่งตรงนี้อืม เอ้ยแล้วหนังแลโทรทัศน์ด้วยก็เปิดจริงจริงเลย อร่อยจริงๆมันเปิดได้ไหมทุกคน วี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  มันนิ้วเรานิ้วไม้เนี่ย จริงๆจำแบบมีมะพร้าวไม่เข้าเดือมะพร้าวเลย
อืมนั่นมีน้ำด้วยมีมะพร้าวด้วยนี่ไง กิน
มันเพิ่มเกียร์มะพร้าวอะ
เดี๋ยวกินก่อน
มะพร้าวเพิ่มกี่ ตอนนี้ผมแบบว่ามีอยู่
กินอยู่
มีแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งอันนะที่ขโมยจากใครก็ไม่รู้ เจ้าของเราแต่นี่ผมพอดีตอนนี้ผมก็ มีเสบียงอยู่นิดเดียว
นี่
มันใครเอารถมาวางตรงนี้วะเนี่ยดูรถดี
โอ้โห
โอ
มึงทำอะไรของมึงวะเนี่ย
้ แต่เอามาป้องกันแหละอุ้ยนี่ไงไม้ นี่
สี่สี่
เนี่ยจะสร้างบ้านแล้วนะไม้ครับนี่คือไม้ครับนะ is ไม้ครับ เดี๋ยวเอาสิบห้าองศา แล้วก็หมุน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  มันมั่วแล้วคนโอเค
เราไปหาของก่อนนะ
ฟาร์มของ
เราเราเราขุดต้นไม้ได้ไหม
ขุดขุดได้แล้วมั้ง เอาล่ะมันจะมากันนะมันแน่นหนานะ
ไม่ได้ไม่ได้
ผมไม่แน่ใจว่า เอส ซี พี เป็นพังบ้านหรือเปล่านะมันพังได้ก็สวยกันแหละ
เดี๋ยวไปปล้นบ้านเพื่อนก่อน
ปล้นได้เลยเนี่ย
ใช่มันมัน
เออถ้าเขาวางของก็ปล้นกันเลยนะปล้นปล้น
มันปล้นนี่ไงมันหมอซากรถตรงนี้
ตรงไหน
นี่ไงตรงข้ามบ้านเรา
อืม อ๋อเรา save บ้านก่อน save บ้านก่อนเพื่อจำไม่ได้ นี่นี่ ความจริงก็ save ได้แต่ว่ามันมัน mark จุดนั้นเออเราตายมั้ง แต่ถ้าก็เท่ากับตาย
เฮ้ยมืดมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
ถ้าตายก็แพ้คนเฮ้ยนี่นะที่แอบ
มืดแล้ว
ฉันดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน มืดแล้วมืดแล้ว
เดี๋ยววีวิ มาเร็วเอ้ยคนมา mark มันมีนี่ขึ้นด้วยสัญลักษณ์ เอส ซี พี นะ นี่มันนี่ แอบตรงนี้ แอบตรงนี้เลย
นะ
นี่นี่นี่
นะเข้าไปกันบ้านก่อน
เออน่ากลัวเฮ้ยน่ากลัวพี่เลยเพื่อน น่ากลัวพี่อย่างนี้นั่นนะดูใจดูแต่งหน้า เฮ้ยเพื่อนดูเพื่อนดิ มันก็อืมอ่านั่งสบายอย่างเลย ไปนั่งชมมุมชมมุม ชมบรรยากาศไหมไปดูไปดูหน้า เอส ซี พี ดิ เพื่อนนี่มันที่แอบของฉันนะเราจะไปอยู่ตรงนี้ได้ไงเอ้ยเล่นเกมได้เปล่า เอาละปับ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 ดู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 
ไปไปเราออกไปข้างนอกไปดู เอส ซี พี
โอ้ยตายแล้วตายถ้าไม่ได้ตายก็แพ้นะ ก็ดีนะ
แล้วแล้วมัน
ลองดูมาสักหน่อย
ไม่เราอย่าไปมองมันเลย
เออสิ
ไปหา
แค่อย่ามองหน้ามันก็พอ เหมือนประตูไขวะเนี่ยเอาไปสักน้อยเดียวกันไหม เออเอาเอาไปแถกหน้าพี่
ไหนมันอยู่ไหน
เอาพังบาน
ไหน เอส ซี พี
ไม่รู้อ่ะ
มันมีกี่ตัว
มันมีตัวเดียวหรอมั้ง
แล้วทำยังไงถึงมันจะมาหา
ไม่รู้อ่ะ มันจะหนังหรือเมื่อกี้มันหนัง
ไปไปเราไปหาตัวมันเร็ว
ถูกใจเลยใครวะนะนึกว่าใคร ไปไปไปอย่ามองนะมันซีซัวนะมันก็ตามไปนอน
ไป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 
มันขี้อาย ไม่อยากให้ใครมองหน้าพอดี
ไหนมันมีเลย
ไม่รู้อ่ะเรามาโซนเตลิทรายแล้วเนี่ย
มันไม่อยู่ใช่ไหม
อือหือ
มันอยู่โซนนะ
ไม่รู้มันอาจจะไปตามล่าคนอื่นได้
เฮ้ยมีถ้ำ
ทำเหรอ
ไปเร็วลงดันเจียนเลย
ดูนันเจียนมันเกมผีนะ อยู่ไหนเลวอ่ะ
มันอยู่ในถ้ำหรือเปล่านี่ไงใช่ป่ะ
ลองเข้าไปเป็นผู้กล้าหน่อยเราไปดูหน่อยสิ ไหนนี่
มีไฟอ่ะ
เราไม่มีไฟอ่ะเออสิ
อินเนจีหมดอ่ะ
มันคือเอ่อ มันคือน้ำนะ
พลังงาน
หิวน้ำพอก็ตายนะ เลือดลดได้นะหิวน้ำอ่ะ
อ่า
หาของกินก่อนนะ
ไม่มีอะไร
มามาที่บ้านมาที่บ้านเข้าไป ไปที่บ้านที่บ้านที่บ้านมาตรงมาตรงนี้ก็ที่บ้านที่บ้านนะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเราอยู่ไหนแล้ว ที่ร้านอะไรกันเออตรงร้านนี่แหละ มันจะเอาแบบหน้าทุนนะ กูโกวาโกชีซีเนื้อสือนะปูบจุดได้ตาย อยู่ไหนเนี่ย
เสียงอะไร
เสียงคนเออตกใจเลย เอาอันนี้เรามีเออมีนิ้วเอาไป เอาแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้นะ แฮมเบอร์เกอร์ อร่อย นี่ก็ดูนี่มันมันไม่มันได้ทำอ่ะ ว่าแฮมเบอร์เกอร์บวกพลังงานห้านะ ถือว่าดีเลย มากการการการเก็บไปกินมาแต่นี่มัน
นี่มันนี่ถ้ำถ้ำถ้ำมาเร็ว
นี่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 ไม่ทำ
น่าจะเป็นรังของมันหรือเปล่า
เออสิ
นี่ไง
พอทำมันก็ บอกเลยเลยว่ามันคือหลังมัน
จะลงไปแล้วมัน
อย่ามองซีซัว
วิ่งออกมาเป็นฝูงทำไม
โอ้ตาย
เฮ้ยมันมืดเกินไปอ่ะมองไม่เห็น
ถอนเช้าไหมเราถอนเช้าไหม
เฮ้ยมันทะลุ นี่ไง
ฮะ
ทะลุไปอีกโลก
หืมมีสองอันเหรอ
เอาดิลงมาดูดิ
ไหนไหนไหน เออสิ ไม่ใช่มันหนังมันนะ
จะเอ๋
ได้อีตัวเอง ไม่มีแล้วอ่ะ
เฮ้ยนี่มันทะลุออกมาบ้านเราไม่ใช่เหรอ
เออ จะบาดได้อย่างนู้นนะ
นี่ไงบ้านเรา
ใช่ใช่
อืม
เดี๋ยวนี้เราไม่รู้เลยมันอยู่ไหนเราไงแต่สิ
ใน เอ ซี พี
ไม่มาเลยอ่ะไม่มาเลย ว่าจะอยาก อยากเจออยากเจออย่างเลยนี่ก็วันที่สามสิบหกไอ้สามสิบหกแล้วนะต้องเจอบางทีเจอเจอผมก็ตาย
อะไรอยู่บนหลังคาเราอะ
นะ ตัวอะไร
อะไรอะขาวๆ
โอ้ยมันคือชักโครกมั้ง
ใครเอาจากโคใส่
ชักโครก เข้าบ้านแล้วก็ล้างหน้าล้างตาเอาก่อน เออได้เวลานอนใครมันเอาอะไรมาตั้งเนี่ยทีวีเหรอ ใครเอาทีวีมาตั้งนี่ เออเปิดทีวีได้ป่ะ เฮ้ยเปิดได้
ได้ ได้เอาดูดูดู
มามาดูมาดูทีวีกัน
จ้าซะเหลือเกิน
เออแสงมันช้ามากแสงมันจ้าเหลือเกิน ดูดิ อืม มันจะมีตัวอ้อนออกมาจากนี้ปะ
นะ
ดูดิดูดูจ้องจ้องมันจะเข้าไปทีวีแล้วไหมนั่นนะ เออจ้องมันทีวีแล้วไหมนั่นนะ
คนสายตาสั้นไง
ใส่ตา ตาจะไปบอดก่อนแม่นะ
สายตาสั้นไง
ไม่เจอ เอส ซี พี เลย
เฮ้ยตู้เย็น
อุ้ยตกใจเลย
ตู้เย็นเปิดได้ไหม
ลงมาตามหา เอส ซี พี ดีไหม
มันมีด้วยไหมกลางวัน
มันมันมันไม่มีอ่ะ มันจะเป็นเวลาที่จะแบบ สื่อข้องแหละ นี่มีแวะตกปลาด้วยแล้วสมาตกปลาเลยเอาปลามากินได้มั้ง เนี่ยเบ็ดตกปลายี่ห้าบาทแล้ว
ไปตกที่ไหน
อ่านำนำนำมันอีกกล่องพันยาแล้วแสดงพี่มันก็ตีไม่ใครแรงอะไร นี่ผมมีใครหิวได้เอาคนผมว่าเก็บตังค์ไว้ก่อนแล้วกันนะ คือเราก็อย่าวิ่งพอก็พอคน ไปป้อนคนอื่นไหมไปป้อนไหม
ไป
เราจะแบบส้มบัดบาบันโจ้เลยตอนเนี้ย ป้อนไอ้คนนี้ดีไหม <laughs> ดูดีมันมีเงินอยู่ข้างๆอ่ะนะ ไปไปไปเราจะไปป้อนกัน ปล้นปล้นปล้น หาบ้านแล้วปล้นปล้น เราไม่ต้องห่วงหรอกตอนนั้นว่าผมมีผมมาร์กไปแล้วตรงนั้นอ่ะ คือเราก็รู้ว่าเราอยู่ไหนบ้านเราอะนะ แบบนี้ข้างโคตรใหญ่เลยมันจะใหญ่มากคือ เอส ซี คือจะเจอ เอส ซี พี หนึ่งตัวก็ค่อนข้างจะยากหน่อยคนนะ มันอาจจะไปตามล่าคนอื่นอยู่ก็ได้ หรือเจอกองขยะเอ้ยมันเจอกองขยะ มีอะไรบ้างนี่
คุยคุยกองขยะ
คลิกคลิกคลิ มีขยะให้กินหรือเปล่า นี่มันอะไรเนี่ย
อะไร
นั่นคือก้อนอิฐอ่ะ
เฮ้ยเจอการน้ำชา
นี่ในการน้ำชา
นี่ไง
ใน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  คือตอนนี้ผมห้ามวิ่งเลยขาดของผมจากอินนิจี้ของจะรอดไหม
อืม เก็บไม่ได้
เออ
เก็บไม่ได้
เอาไปลดเอาไปลดน้ำไหมมันลดได้นะเปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่มันทางจุดโค้งนะ
เอาไปตักน้ำได้ไหม
นะตักน้ำนี่ ตักน้ำนี่นะเออกินเลย โยนทิ้งเลยนะไปไปไปเราไปหาเออข้างบนมีบ้าน บ้านใครน่ะ เจอบ้านเจอบ้าน
บ้านเราไม่ใช่
ไม่ใช่เนี่ยบ้านคนอื่น มาแล้วจูไปแล้วส่งของมีค่าให้หมดไม่งั้นเจ้าตาย
ปนครับปนครับ
ปล้นปล้นมีอาหารให้กินหรือเปล่า ไม่มีเลยอ่ะ นี่คืออะไร
เออขออาหารเขาหน่อยดิ
เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะเปิดไฟด้วยอ่ะบ้านนี้
เออเผาบ้านตัวเองเหรอ
เออมันพอหวานเองนะลมควันตัวเองตาย
ทำอะไร โอ้ย
มันการลมควันนี่นะ
ทำอะไร สร้างอีจีเนียสมากเลย
เออจริงเนี่ย
โอ้ล้มล้มล้ม
เอาไหนเขาด้วย ล้อมเลยบ้านพังเว้ยคือบ้านสวยนะแต่บ้านแล้วมันก็ลองกองเก่งมา เฮ้ยโคตรเท่เท่เกิน
เอาผม
เฮ้ยขบวนเจอบ้านลังโคตรใหญ่เลยอะ
ไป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 
ปราสาท
ไปดูไปดูไปดู
บ้านปราสาทอะไรนั่นน่ะ เออดูหน่อยดูหน่อย เออก็จริงนะคือเราไม่วิ่งเอเนจีเราคนน้อยอ่ะ มันก็ต้องแหงแล้วนะถ้าเราวิ่งเกิดมันต้องแบบเหนื่อยคนนะ เอออ่ะที่ดูนี่มันคือบ้านล้างคนนะ มีการนำชาด้วย บ้านนี้ อืมเป็นบ้านที่มันเป็นบ้านแบบ ทั่วไปนะมันไม่ใช่คนสร้างนะเป็นบ้านของแมปอะ
ในเจ้าของบ้านนะ เจ้าของบ้านเรียบร้อยแล้ว
เจ้าของบ้านไม่เหลือแล้ว
มันสักหย่อเรียบร้อย
อุ้ยไม่เก็อีมันมันมารวมล้างกันมันฟิวชั่นกันเลยคนฟิวชั่นกัน
บ้านมันหลอนๆยังไงไม่รู้เฮ้ย
เลย
ทำไมบ้านมันเอียงอ่ะ
มันเป็นบ้านมือ
เฮ้ย
ล่าท้าผีเฉยๆเลยอยู่อยู่ก็ล่าท้าผี
เฮ้ยเฮ้ยลองเดินไปทางซ้าย ลองลองเดินแค่ตะแคงดิ ทำไมบ้านมันเอียงตาม นะ
เออ
เห็นไหม
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยบ้านเอียง
บ้านเอียง
ผีสิงผีหลอก
เฮ้ยหรือว่าแรงไอ้น้ำศูนย์กลางไม่ดี เฮ้ยมันก็ทำดีนะ
<laughs> เออ
เดี๋ยวมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
มันอาจจะเป็นเพราะเราเอียงก็ได้นะมั้งเอียงคอ ไม่เจอได้เลยชั้นสองก็ไม่เจอ
นี่ไง
เมื่อขึ้นถังช่องเดียวมันคงไม่มีใครมาเอาเข้ามาวางมันนั่นแหละมั้ง ไปเราขึ้นภูเขาเอฟเฟลกันดีกว่า ไปหา SCP เหมือนเดิมเงิน อยากรู้จังเลยว่าหน้าตามันยังไงอยากเห็นหน้ามันจังเลย ตกใจเหลือเกินที่เหมือนนั้น เฮ้ยนี่มันหอปากกาขาดนี่เปล่าเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยอะไรครับเนี่ย
ประตูลับ
อะไรเนี่ยอะไรแบบดีคีย์การ์ดจำพี่จะเป็นผมไม่มีคีย์การ์ดนะผมมันไม่มีก็ต้องการคีย์การ์ดอ่ะเฮ้ย เกมนี้มันมีปริศนาเลยอ่ะหรือนี่จะแก้ปริศนาได้เปล่า ไม่คืออะไรกัน เออมันน่าจะเป็นเสาสัญญาณแหละคนนะ
อ๋อตรงนี้ไงที่เจอ เอส ซี พี
เหรอ
ใช่ไหม
ไม่รู้อะทำกระดามั้ง
นี่ไงแท่นบูชายัน
ไม่เน้นเทมบูชายัน ไหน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 
อืม
คือมันชายมันคือก้อนหินนะเมื่อก่อนมันมันมันเป็นน้ำแข็งอะ เออนั่นเลย
แท่นบูชายันไง
ไม่
เฮ้ยมันมีแผนที่ด้วยบนบนอ๋อเหรอ
จะมันต้องเติมมาดิ ดูสิข้างหน้ามันมีอะไรหรือเปล่าคน ย่อย่อย่อเฮ้ยทุกคนผมเจอซากเครื่องบินวน
อืม
มันอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ของที่มันตกมามันอาจจะเป็นซากเครื่องบินก็ได้นะจากเครื่องบินบ้าจะจะเป็นทุกของอะไรของจังเลย ว่าเมื่อเราเจอซากเครื่องบินแม้มันมีคีย์การ์ดก็ได้นะ อุ้ย
เฮ้ย
ตกใจเลยเสียงก็โคตรดัง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ที่ซากเครื่องบินอ่ะ
ซากเครื่องบินเหรอ ใช่เหรอมันมันไม่ใช่ซากเครื่องบินนะ
ไปที่ที่จุดบูชายันนะตรงบูชายันนะที่บอกวันตะกี้
ยังไงอยู่ที่แสงไฟไง
ไหนอะแสงไฟ
นี่นี่แสงไฟ
นี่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 
นี่ไงอยู่ที่ไฟ
นี่นี่เจอซากเครื่องบินเจอซากเครื่องบิน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเจออะไรเนี่ยไอ้อ๋อก็คือกล่องธรรมดามั้ง ไงเจอซากเครื่องบินตรงนี้ตรงนี้
นี่เรามีโคมไฟไม่เป็นไร
มีของไฟแล้วเหรอไหนไหนไหน โอ้ หันไปข้างหลังดูสิ
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
หันอย่าอย่ามองอย่ามองอย่ามอง อย่ามอง
มองเออ
เจ๊เอตัวเองทำอะไรอยู่ล่ะ แอบเข้ามาดูหน่อยดิ
เฮ้ยถอยหลังถอยหลังเข้าไปดูได้ไหม
เดี๋ยวก็ตายดิ
อืมอุ้ยมันแวบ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 
โอ้มันหายไปแล้ว ฮะ เอ้า มันหายไปแล้วทุกคน อยู่มันก็หายไปเลย ต้องมาระวังตัว
อุ้ย
เอามันหายไปไหนแล้ว
ไหนแล้ว
มันหายไปแล้วยูมันหายตากับตาไปเลยมันวับแบบ มันบลิงอ่ะเออ
อุ้ย
ไปดูซากเครื่องบินต่อเลยเมื่อกี้มันมามันมันจะอีกับเราอ่ะ นี่อาจจะเป็นท้าก็ได้นะพี่บอกให้บูชายัน
เออ
นั่นนั่นนี่มันอาจแบบเครื่องบินนี่อาจจะส่งส่ง เอส ซี พี ก็ได้ นี่เฮ้ยฮอทดอก อ
อุ้ย
ร่อย
มันดอกเลย
งำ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  งำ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 อร่อยจริง
เฮ้ยคนดอก
ๆเฮ้ยนี่มันจุดนี้เลยไอ้ เฮ้ยผมเจอโทรศัพท์โนเกีย
โอ้สามสามหนึ่งศูนย์นะ
<laughs> เฮ้ยผมเจอวิทยุอะทุกคน
เฮ้ยพิซซ่า
เฮ้ยนี่คนนี้ที่
อะไร น้ำ
เฮ้ย มันพูดอะไรอ่ะ
มันเตือนเราไง เอส ซี พี
อ๋อคือ เอส ซี พี มันจะผมก็แปลไม่ถูกเหมือนกันนะคุณนะผมอาจจะไม่เก่งก็ได้
นี่มัน มันเตือนเราว่า เอส ซี พี ระวัง เอส ซี พี หรือเปล่า
ไม่รู้อาจจะแบบว่า เอส ซี พี หลุดจากกรงแล้วเหรอมั้ง นี่อะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะเฮ้ยก็ดอกฮอตดอกอีกแล้วเออฮอตดอกฮอตดอกมันมีคำพูดอยู่ไหม
ไม่ไม่แปลว่าแน่ๆเลย
เฮ้ยลังอาวุธ
ฮะ
เนี่ยมันคืออะไรมันมันเขียนว่าลังอาวุธอ่ะ
งัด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  ตอนนี้โอ้โหพิซซ่าจะหมดเลย ไม่ต้องซื้ออ่ะ โคตรตึง
มัน
อะไรเนี่ยกระเป๋าเอกสาร
เฮ้ยมันมีนี่แหละ ผมมันผมก็อาจจะแปลไม่ถูกนะใครที่แปลถูกก็ลืมบอกก็แล้วนะครับมันพูดอะไรบ้างอะคุณนะผมลองกลับไปเรื่อยๆดิ
เฮ้ย
มันเมื่อกี้เสียงมันขาดหายอ่ะ มันเสียง เอส พี จะแหกกรงแล้วมั้งดูดิ มีเสียงอะไรยิงปังปังนะ เราเจอบอกแสแล้วคนดูดินี่ไง ที เอส ซี มันหลุดออกมานี่ไงอย่างนี้เลย
ใช่ มันมากับเครื่องบินลำนี้เนาะ
นี่แหละ มันอาจจะแบบเครื่องบินอาจจะหลุดกลางครั้งแล้วหัวมันไปไหนหัวมัน เราสามารถเอาลังอาวุธมายิงในเป้าเนี่ยในอาวุธออกมาเอาลังอาวุธออกมา เครื่องบินอาจจะหัวมันหลุดมันก็ต้องไปทางงูใช่ไหมล่ะอยู่ไหนเนี่ย มาเร็วมาเร็ว ผมลองกลับไปเรื่อยๆนะมันเผื่อจะมีอะไรมั้ง
This is Control to Android
เสียงชัดมาก
S C P zero nine six has breached containment.
นั่งนะ
The only objective is to bag S C P zero nine six.
โอ้ได้ยินเสียงเปิดด้วยอ่ะคุณ เออมันจะเอาไปกลับบ้านได้ไหมเดี๋ยวเอากลับไปแล้วนะเดี๋ยวมาร์คตรงนี้ไปก่อน
เอาไปทำไม เอาไปทำไมเฮ้ยนี่อะไรสีฟ้า
เอานะ เอาไปก่อนมันเทดีนะ
กล่อง
เอส ซี พี ดูดิมันแบบ
นี่ กระเป๋าเอกสาร
ระดับวี พี เลยนะมาเรามาดูคนนี้หัวมันหางหัวมันนี้ดูดิคนขับมันหายไปไหนเนี่ยลองไปหาคนขับไหมเพื่อเขาอาจจะมีชีวิตเราก็ได้มั้งความสูงพันเมตรอะ เป็นไงเนี่ย ยังไงนี่ ทำไรนะ <laughs> ฮัลโหล
ไปไป
หายไปไหนไม่ขี้เนี่ย ผมจะเปิดไปฮัลโหลฮัลโหลใครจะได้ช่วยที เอส ซี พี หลุดออกมา
เออตรวจสอบตรวจสอบ
Combatants, scan Sector one, Sector two,
ใช่
and Sector three for the non-terminable threat and
วันทูที
เฮ้ยอะไร
recontain the aforementioned S C P. Non-combatants,
โอ้
make your way to the breach shelter and await further instruction.
มีเสียง แล้ว
ใช่ใช่ไงเดิม
มันเป็นคำพูดเดิมๆนะนะเดี๋ยวผมลองเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
มันมันมัน
ถือว่าจะเป็นเบาะแสก่อนนะ
มันบอก
นึกนึกมึงกินได้
โอ้
โอ้ยเราลองให้แม่เพื่อนดูไหมว่าเพื่อนเราอาจจะได้เบาะแสอะไรก็ได้ได้ยินเสียงไหมลองฟังดูลองยินเสียงไหม
ได้ยินได้ยิน
เฮ้ยได้ยินเหรอ ลองให้เพื่อนเขาไปแปลดิคนอื่นก็จะรู้ก็ได้เฮ้ยบ้านริมน้ำของใครวะนั่นน่ะ เหมือนที่จะเป็นก่อร้างนะแล้วก็มีการขนส่ง เอส ซี พี ลงมาแล้วมันก็ตกลงนะแล้วเกิดทำให้ เอส ซี พี หลุดออกมาก็ได้อะไรบ้าง
ใช่แล้วตกในเกาะล้างนะ
ใช่ เออมีการตกปลาเอ้ยปลาปลาแมวมอน
ไหน
ปลาแซลมอน
ไหน
เฮ้ย
ไหนอะ
มีปลาถูกปลาเลยเนี่ยโอ้
อยู่ที่ไหนนี่
เนี่ยมันมันนอนตากแห้งเนี่ยตรงริมน้ำอ่ะ
ที่บ้านนะ
มาที่ริมน้ำเลย
อ๋อนี่
แล้วนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งอ่ะ มันมันขาด เปิดประตูได้เปล่าเนี่ย
เอ้ยมันมันไม่มีสัญญาณ
ตรงนี้สัญญาณนะ
โอ้ปลาทั้งนั้นเลย
ว่ายน้ำได้เปล่าวะ ไม่ว่ายน้ำได้ ผมจะหนีออกมาจากนี่ผมจะไม่อยู่แล้ว
ไปด้วยว้าว
ไปไปไปเราจะไม่อยู่แล้ว
ไป
เทเลยดำน้ำไปเลย
เฮ้ยแล้ว เอส ซี พี มันไล่เราลงน้ำด้วยไหม
เออมันจะไหลลงน้ำได้เปล่าวะ มันจะเร็วมันเร็วกว่าเรานะ เอส ซี พี นี่มันวิ่งโคตรเร็วเลยนะมันจะแบบว่าช้าว่ายน้ำทายากอะไร เออ speed speed โอ้ไปไปผมไม่อยู่แล้วที่นี่ไปแล้วทุกคน เอาเราเมื่อขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะนะ ผมก็ขอไปแล้วบ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมนะครับขอไปแล้วบ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบาย